เราเป็นห่วงก็คือว่า ทั้งในเรื่องอาชญากรรมกับเรื่องของอุบัติเหตุจราจร ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาล ในปีนี้เรื่องอาชญากรรมและเรื่องอุบัติเหตุทางถนน ท่านอยากจะให้ลดลงให้ได้มากที่สุด เพราะว่าสาเหตุ เยอะมาก อีกประการหนึ่งที่สำคัญที่พวกเราทราบดีว่า ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด เมื่อวาน เราได้รับทราบข่าวว่า มีแรงงานพม่า แอบหนีมาจากจังหวัด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากังวลคือนอกจากที่เราจะอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนในด้านจราจรอีก เพราะฉะนั้นฝากพวกเราในเรื่องของการปฏิบัติงาน ช่วงนี้นะครับท่านเสียสละ นะครับ ท่านไม่ได้อยู่ช่วยดูแลนะครับ ให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ทำให้พี่น้องประชาชนอุ่นใจนะครับ ก็ขอ ในการทำงานอย่างเข้มข้นเข้มแข็ง นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกเพื่อ ขอขอบคุณทุกหน่วยที่ทางท่านรองผู้บังคับการได้เอ่ยชื่อมาสักครู่นี้ที่มาขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทุกคนเคารพนับถือ ได้โปรดอภิบาลให้ทุกท่าน โดยทั่วกันทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอปล่อยแถวระดมกวาดล้าง
แสดงความเคารพผู้ว่าราชการจังหวัดตรังประธานในพิธี
ครับลำดับต่อจากนี้นะครับท่านประธานในพิธีและผู้บังคับบัญชานะครับจะได้ ลงเยี่ยม หน่วยกำลังที่มาร่วมก็จะได้ ขึ้นไปประจำยังยานพาหนะของหน่วยนะครับเพื่อที่จะเคลื่อนแถว ผ่าน ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ใน จังหวัดตรังนะครับไม่ว่าจะเป็น ตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะครับพี่น้องตำรวจตระเวนชายแดนที่ 435 นะครับพี่น้องตำรวจเคลื่อนกำลัง นะครับยานพาหนะมาผ่านตรงบริเวณ ของตำรวจภูธรจังหวัดตรังกองกำกับการสืบสวนนะครับ พี่น้องตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรเมืองตรัง จากสถานีตำรวจภูธรกันตัง จากสถานีตำรวจภูธรบ้านในควง จากสถานีตำรวจภูธรปะเหลียน ครับกันตาขาวนะครับ จากสถานีตำรวจภูธรวังวิเศษนะครับ สถานีตำรวจภูธรรัศดา สถานีตำรวจภูธร นะครับ สถานีตำรวจภูธรหนองปรุครับ